ปฏิทินจีนส่งให้ไทย ดั้งเดิมเป็นยังไงไม่ทราบแต่ปัจจุบันเนี่ยเราพบเหลือเข้าอยู่ที่ภาคเหนือคือล้านนา
อ้อ
ล้านนาในโบราณเนี่ยยังใช้ใช้ปฏิทินแบบจีนรับมาจากจีน
ครับ
แล้วยังเหลือเข้าอยู่ในจารึกอยู่ในเอกสารโบราณ เนื่องจากผมไม่ใช่คนล้านนาไม่ใช่คนทางภาคเหนือจึงไม่เข้าใจในวิธี
การนับของเขา
การนับการพูดจาอะไรของเขา
อา
เขามีเขาเรียกระบบแม่ปีหรือแม่มื้อกับลูกปีหรือลูกมื้อ
อ๋อ
ไอ้แม่ปีเนี่ยมีจำนวนสิบ คือกาบดับระวายเมืองเปิดกัดกดลวงเต่ากา
โอ้
มันเป็นเรื่องของศกซึ่งผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับผมบอกไว้แค่เอกสารเขาว่าอย่างนี้ก็กัน ส่วนสิบสองลูกปีหรือลูกสิบสองลูกมื้อ เทียบได้กับสิบสองนักษัตร คือใจเป้ายี่เมาสีไส้สง่าเม็ดสันเจ็ดไก ทั้งคนทางเหนือจะรู้เรื่องเหล่านี้นะครับมันสำคัญและมันเกี่ยวข้องกับปฏิทินจีนเขาเรียกปฏิทินการจือของจีนเมื่อประมาณ
ยากจริง อา อา
สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็รับมาจะตกค้างอยู่ที่ภาคเหนือทุกวันนี้ที่ล้านนา
อยู่ที่ล้านนา อา
เอกสารโบราณล้านนาจะใช้แม่ปีลูกปีแบบนี้หมดผมคิดว่าภาคอื่นๆเนี่ยน่าจะใช้แบบนี้มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนั่นแหละแต่เราไม่พบหลักฐาน เท่านั้นเองอ่ะ เรามาพบหลักฐานอย่างอื่นทีหลังแค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจไว้ด้วยว่าไอ้ปฏิทินจากจีนที่เขาเรียกปฏิทินการจือเนี่ยประมาณ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยมันได้แพร่กระจายมาถึงประเทศไทยดินแดนประเทศไทยเนี่ย
ครับ
และคนจำนวนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งได้ใช้ ปฏิทินจากจีนอันเนี้ยยังตกค้างอยู่ที่ภาคเหนือทุกวันนี้ให้ไปดูได้นะครับสิบสองนักษัตร
โอ้ อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
สิบสองนักษัตรเป็นเรื่องใหญ่มาก เขารู้สึกว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ คือสิบสองนักษัตร เรารับจากจีน
ครับ
เรารับจากจีน แต่เดิมเนี่ยเข้าใจผิดกันว่ารับจากอินเดีย แล้วก็เปลี่ยนศักราช
ตอน
สิบสองนักษัตริย์เปลี่ยนปีนักษัตริย์เนี่ยตอนสงกรานต์
อ่าสงกรานต์ ครับ
ซึ่งไม่ใช่ ปีนักษัตริย์เนี่ย เปลี่ยนตอนเดือนธันวาขึ้นเดือนอ้าย ประมาณเดือนธันวาคมของทุกปีทั้งหมดมีอยู่ในปฏิทินหลวง
อืม
ปฏิทินหลวงมีพระราชทานทุกปี จะเปลี่ยนตอน เดือนธันวา
ครับ
คือเปลี่ยนปีนักษัตร แต่ไทยเราเข้าใจผิด คิดว่าเปลี่ยนตอนเดือนเมษาสงกรานต์เพราะมาจากอินเดียไม่ใช่
อืม
นักษัตรมาจากจีนนะครับมันก็เหลือสัตว์สัญลักษณ์เนี่ย เก่าสุดเนี่ย
โอ้ มีรูปอะไรบ้างเนี่ย
เขาพบกันเนี่ยเป็นรูปสัตว์ต่างๆรูปต่างๆเนี่ยอยู่ในคันช่องโลหะยุคราชวงศ์ถังประมาณพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด
โอ้
ก็ประมาณทวารวดีนะครับ ไอ้นี่เป็นคันช่องนะครับ เพราะนั้นเรารับจากจีนมาตั้งแต่เราไม่ทราบไอ้นี่เราพบหลักฐานตรงกับทวารวดีแต่เขามีมาก่อนเป็นพันปีนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้เพิ่งมีนะฮะ สิ่งที่กำลังเป็นปัญหา ผมพยายามคุยกับอาจารย์ศรีพจน์กับอาจารย์รุ่งโรจน์ คือ ชื่อ คำเรียกปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงเนี่ย
อ่าอ่า
ถามว่าเฮ้ยทำไมแม่งไม่เป็นจีนเลยวะ เออหลายคนมันมีเอกสารภาษาอังกฤษอธิบาย เนี่ยเนื่องจากมันเป็นภาษาอังกฤษ ถึงแม้เป็นภาษาไทยผมก็คงเก็ตลำบากนะครับ เขาบอกว่า ฐานดั้งเดิมเนี่ยคือจีนเป็นภาษาจีนแต่มันจะมีบางคำ
อ่า
เอามาจากภาษาเมืองเมือง ไม่ใช่เมืองนะครับมีหอหีบนำหน้าแล้วมีไม้เอกเมือง
เมือง ภาษาเมือง
เมืองเนี่ยมันเป็นชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งอยู่ในเวียดนาม ภาคเหนือ บางทีเขาเรียกพวกเวียดเมือง
อ๋อโอเค
คำของเมืองคำของเวียดเมืองเนี่ย เป็นสิ่งที่จีนเอาไปใช้เรียกเรียกชื่อสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสิบสองนักษัตรเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ไอ้นี่เล่าให้ฟังว่าแต่ทั้งหมดกำเนิดน่ะมันจีนนั่นแหละมาจากจีนนั่นแหละ เพราะนั้นเข้าใจตามนี้ด้วย ไอ้นี่ภาพเขียนสีที่ผาแต้ม เราจะเห็นรูป วัวหรือควายก็ไม่รู้แล้วแต่ใครจะจินตนาการ แต่ที่สำคัญคือมีต้นข้าว
อ่า
ภาพทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพนาข้าว เป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวจะเป็นพิธีกรรมอะไรก็ตาม แต่พิธีกรรมเกี่ยวกับข้าว อยู่ที่ผาแต้มของเจียมที่อุบล ก็อายุประมาณ สองพันห้าร้อย ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ประเด็นที่เอามาดูตรงนี้ก็เพื่อจะบอกว่า ดูการปลูกต้นข้าว เป็นระเบียบ เป็นกลุ่มห่างๆเป็นแถว ชัดเจนว่ามันสะท้อนลักษณะนาทดน้ำหรือนาดำ
นาทดน้ำ โอเค
นาทดน้ำหรือนาดำหมายความว่าจะต้องมีคันนากักน้ำ
อืม
สำหรับไว้เลี้ยงต้นข้าว
ครับ
และการปักข้าวอย่างเป็นระเบียบเรียกนาดำ
อืม
นาดำมันเกิดขึ้นที่เมืองจีน เรามีหลักฐาน คันนาเต็มไปหมดเลย อายุ หกพัน ปีเท่าที่นักวิชาการเขา พิสูจน์มาแล้วนะครับ
หกพันปีเลย
หกพัน ปี
โอ้โห
พบที่ไหนพบที่ปากแม่น้ำแยงซีมณฑลเจ้อเจียง
ยังเซ
เป็นนาข้าวเก่าแก่ที่สุดขณะนี้คือประมาณ หกพัน ปี
อืม
ทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้าจะพบอันนี้มันเพิ่งพบ เขาเพิ่งเผยแพร่มาประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบสาม
แต่ก่อนหน้านี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า
มันมี
นาข้าวมันอยู่เริ่มต้นมาจากไอ้ที่ปากแม่น้ำแยงซีนี่แหละ
ครับ
แถวแม่น้ำแยงซีเป็นที่รับรู้กันอยู่ในทั่วโลกแต่อันนี้มันได้รับการยืนยันเพิ่มขึ้นมาอีกว่านาเป็นนาข้าวมีคันนาตีคันนาเรียบร้อย หกพัน ปี ประวัติศาสตร์ไทยเราไม่พูดถึงการทำนา ภาพเนี่ย เป็นภาพ ในถ้ำ ที่แม่ฮ่องสอน ถ้ำผีแมน แล้วก็มีโลงผีแมนก็คือ โลงศพนั่นแหละโลงใส่ศพนั่นแหละ แต่บางบางยุคบางสมัยเขาเรียกเรือบางไม่ใช่เรือหรอกมันโลงศพนั่นแหละ โลงศพซึ่งเขาเอาไปไว้ในถ้ำ อายุประมาณพันกว่าปีเกือบ สองพัน ปี
โอ้
โลงศพเหล่านี้พบทั่วไปนะครับเมืองกาญเนี่ยไปเนี่ยพบเพราะฉะนั้นมันขึ้นไปถึง ถึงเนี่ยแม่ฮ่องสอนไอเนี่ยภาพที่แม่ฮ่องสอนเป็นภาพของอาจารย์รัศมีชูทรงเดชซึ่งเขาไปทำวิจัย
ครับ อืม
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับอ่า มนุษย์ในถ้ำอ่ะ ก่อนประวัติศาสตร์อ่ะอยู่ในนี่ที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน และไอ้สิ่งของที่พบในถ้ำที่ปางมะผ้านี่แหละ เขาได้เชิญนักวิชาการชวนนักวิชาการ ทางด้านวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์
ครับ
ด้วย ดี เอ็น เอ
โอ้
ไอ้ ดี เอ็น เอ อันนี้แหละ ที่จากสิ่งของที่พบในถ้ำ ซึ่งตั้งแต่เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆรวมทั้งไอ้โลงศพนี่ด้วยเนี่ยนะครับ เขาพบว่าใน ดี เอ็น เอ ของสิ่งของที่อยู่ในถ้ำที่แม่ฮ่องสอนที่อำเภอปางมะผ้าเนี่ย
อ่า
มันมี ดี เอ็น เอ จาก บริเวณลุ่มแม่น้ำฮวงโหของคนในบริเวณลุ่มแม่น้ำฮวงโหราว พันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว ปนอยู่กับ ดี เอ็น เอ ของคนพื้นเมือง
โอ้
ที่แม่ฮ่องสอน
อ่า
ที่อื่นยังพบอีกว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของคนลุ่มแม่น้ำแยงซีอยู่ด้วยที่บ้านเชียงทั้งหมดนี้จะพยายามจะบอกว่า เมื่อ พันเจ็ดร้อย ปีที่แล้วตามที่พบใน ดี เอ็น เอ พบอายุใน ดี เอ็น เอ
มันมีอะไร
มันมีการเดินทางไปมาหาสู่ไง
ไม่งั้นจะมายังไงฮะอ่า
การไปมาหาสู่เสร็จแล้วมันต้องแต่งงานกัน อยู่กินด้วยกันเป็นผัวเป็นเมียกัน มันถึงตกค้างอยู่ในถ้ำอันเนี้ย มีความสัมพันธ์ทางเพศเรียบร้อยมีลูกมีหลาน เป็นตระกูลหัวหน้าเผ่าพันธุ์ด้วยเพราะ สิ่งของเครื่องใช้ในหลุมศพเนี่ยมันเรื่องตระกูลหัวหน้าเผ่าพันธุ์ทั้งสิ้น อายุที่พบเนี่ยคือ พันเจ็ดร้อย ก็แสดงว่าเขาอยู่กันมาก่อนแล้ว สองพัน
ใช่
ปีมาแล้วเป็นอย่างน้อย นี่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อาจารย์ที่พิสูจน์เป็นนักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกชื่ออาจารย์วิภูกุตนันท์
ครับ
เป็นผู้ศึกษาวิจัยในเรื่อง ดี เอ็น เอ ทางพันธุศาสตร์แล้วจึงพบสิ่งเหล่านี้
คำถามแล้วนี่คือคนไทยแล้วป่ะ
เขาไม่ใช่คนที่เรียกตนเองว่าคนไทย
อ่า
เพราะคนที่เรียกตนเองว่าคนไทยเพิ่งมีเมื่อประมาณพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่อโยธยา
เออ
แต่คนพวกนี้คือบรรพชนของคนที่อโยธยาเรียกตนเองว่าคนไทย คนพวกนี้ เป็นบรรพชนของคนที่ในแม่ฮ่องสอนเรียกว่าคนไทยทุกวันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันบอกอย่างนี้เท่านั้นเองครับ เพราะคนคำว่าคนไทยคนลาวคนพม่าอะไร
มาทีหลัง
มันเป็นชื่อทางวัฒนธรรมมันไม่ชื่อไม่ใช่ชื่อทางวิทยาศาสตร์มันเอาเอาวิทยาศาสตร์ไปพิสูจน์คนไทยคนลาวคนมอญพม่าไม่ได้หรอกมันพิสูจน์ไม่ได้ เพราะมันเป็นชื่อทางวัฒนธรรมที่เขาสมมุติขึ้นมาทีหลัง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยคือหลักฐาน ที่ยืนยันว่า สิ่งเหล่านี้มันผสมผสานปนเปกันมาติดต่อสัมพันธ์กันมาเป็นพันๆปีมาแล้ว
อืม
แต่ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันบอกเชื้อชาติไม่ได้ มีหลายครั้งที่นักโบราณคดีบางคนบอกว่าต้องพิสูจน์ได้ด้วย ดี เอ็น เอเชื้อชาติมันพิสูจน์เชื้อชาติมันบอกไม่ได้ไทยที่เรียกว่าคนไทยเป็นชื่อทางวัฒนธรรมที่มาจากการผสมผสานของคนหลายชาติพันธุ์
ปรากฏ ไม่เจอ <laughs>
แสดงว่าคนได้ผสมผสานกันมาก่อนแล้วก่อนพันเจ็ดร้อย
ใช่
ปีเป็น สองพัน ปี สามพัน ปีไปแล้วมันผสมผสานกันหมดแล้ว
อืม
อย่าไปหาเชื้อชาติบริสุทธิ์มันไม่มีคนโกหกตัวเองกันทั้งนั้นแหละ ไอ้ตระกูลภาษาไทยไตเนี่ยมันเดินทางไปพร้อมกับเครื่องมือสำริดนั่นแหละที่มันแพร่กระจายไป พร้อมกับภาษาอื่นๆ แต่มันจะมีกรณีพิเศษสำหรับตระกูลภาษาไทยไตก็คือมันเป็นเครื่องมือสื่อสารเป็นภาษากลางของคนกลุ่มหนึ่ง
อ่า ทางการค้า อืม
ซึ่งต่อมาจะเรียกว่าคนไทย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง